อืมไปไหนแล้วเนาะ ไปไหนแล้วเนาะ โดนโดนแล้วโดนแล้ว มาลงมาลง ชะโดชะโด ติดแล้วมั้งเนี่ย โอ้กัด Big.B นะครับ อยู่โอ้โห โอ้ ตายแล้ว เออ มาแล้วเทละ ครับเดี๋ยวลอง Big.B นะครับ เหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับ โอเคนี่ครับ ลองดูครับ เฮ้ยกัดเลยไหมไม้เดียวอยู่ไหมอุ้ย โอ้โห ตัวไม่ใหญ่ครับ โอ้โห ไม่ครับไม่ ไม้เดียวกัดเลย ไม่ครับโอ้โห ตัวไม่ใหญ่นะ หืม ขาดแล้ว อยู่ครับทีนี้โอ้โหใช้สวยครับ อืมติดอะไรอีก งานเข้า โอ้ติดเลยเนี่ย ติดโอ้โห ติดไม้ อืม ใช้สวยเลยทำไงดีเนี่ย โอ้ปลาหลุดเลย ปลาอยู่ไหมเนี่ยอุ้ยอยู่ครับ แล้วผมจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย อย่าหลุดนะ ไงดีวะ ไซส์สวยนะครับปลาช่อนน่ะ เดี๋ยวพาอะไรมาไม่รู้ดูดิ เอาไงดีวะ ถุง <laughs> ติดถุงเลยครับดูดิ โอ้โห ทำไงดี อืม ถุงเลยครับหนักอึ้งเลย ผมจะลงยังไงครับกลัวตกน้ำเหลือเกิน โอ้ยลำบากแท้เนาะ มาก่อนขึ้นมาก่อน โอ้โห เดี๋ยวครับต้องลงนะครับ โอ้ อย่าหลุดนะ กำลังลงเปะเอา นี่เอ้ย ลำบากแท้ ดูดิครับถุง Big.B Big.B ขึ้นมาก่อน โอ้ ได้แล้ว ติดถุง ไม่ติดยังไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะครับปลอดภัยไว้ก่อน อืม ติดยังไงวะเนี่ย อืมหลุดพอดีไป โอ้ ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ ครับ โอ้โห หัวเจ้าขึ้นได้นะครับตัวนี้ติดถุงนะครับ ไซส์สวยนะครับเนี่ย กัดเป็น Big.B นะครับเหยื่อตัวใหม่ จากค่ายจำนะครับผมนี่ Big.B นะครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตานะครับจะคล้ายธรรมชาตินะครับ โอเคฝากผลงานด้วยนะครับ Big.B เหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับ สุดยอดมากสายที่งัดมานะครับตองหนึ่งสติ๊กกี้นะครับ โอเค เหนื่อยเลย สุดยอดครับ Big.B เหยื่อใหม่จากค่ายจำ ครับเดี๋ยวดูตอนนี้ครับ Big.B กัดแล้วครับ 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 โอ้ อยู่ไหมเนี่ย อยู่โอ้โห โอ้ ตายแล้ว เออ มาแล้วแท้ละ โอ้ย โอ้ ใสสวยเลยครับ <laughs> Big.B ช่อนใหญ่ <laughs>
โอ้คนล่องเรือ
อืม แป๊บนึงนะครับผม
โชว์แหน่หัวหน้า
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้เอาโชว์แบบนี้เลยเอา Big.B เหยื่อใหม่จากค่ายจ้ำ <laughs> มาเจอน้าบึงพอดีนะครับเพราะผมแกลงเรือนะครับผมก็เลยตื้อช่องนะครับผมว่ามันน่ามีตัวกัดเลยครับผม โอเค
ว่าจะแอบแอบมา
อ่ะเดี๋ยว โชว์ดีๆกัน นี่ครับ ไซส์สวยเลยนะครับ ดู ปลาช่อนนะครับผมกัดเหยื่อตัวใหม่นะครับจากค่ายจ้ำนะครับผม Big.B นะครับ ตัวเบ็ด ห้า โอ นะครับผมเนี่ยช่อนใหญ่ๆนะครับ ชะโดนะครับเหยื่อตัวนี้จะเหมาะกับงาน ช่อนชะโดนะครับช่อนใหญ่ๆนะครับแล้วก็ เหมาะกับชะโดมากๆเลยนะครับ โอเค Big.B นะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำใบนัดเป็นหนึ่งนะครับผมปลาช่อนไซส์สวยเลยพอดีมาเจอนะหวึ่งพอดีนะครับ นี่ครับผมตีย้ำๆช่องเนี้ย ในเรื่องครับผม Big.B โอเค เหยื่อจากค่ายจ้ำ สุดยอดครับ
ไงกลัวแล้วมันบวช
บวม ครับเดี๋ยวลองตัวนี้ครับ Big.B มาลงตีกันได้อยู่ ตีได้
จะตีไปฟัง
ตีไปนี่ จะตีไป มา
ตีได้บ่
ได้
ทำงานมาอย่างเป็นโดน
เออฟังผู้ใดมันจะโดน แต่ว่าตั้งแต่ยางไปเลยลงยางไปเลยเลยมีเลย
นี่สั่งได้
นี่ ลงเลย
ถ้าเมียถ้าเมียเป็นงานสักตก
โดน โดนปลาช่อนเหรอ โอ้ นึกว่าชะโด <laughs> โอ้โหไซส์สวยครับ อ่า กัดเป็น Big.B ครับ อือหือ ผมตื้อชะโดนะครับผมตื้อชะโดกับน้าลง อ่าแบบนี้ครับ อ่ะไม้ชะโดเลย กัดเป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับ จากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ คลิปเปิดก็ได้ เนี่ย
ปืนน้อยโพด
จำนี่นะพอดี นี่ครับ
เอา
เหยื่อไปใส่อะไรลง
ฮะ
เหยื่อหายวะ นี่ครับเดี๋ยวโชว์ปลาก่อนนะครับผมเหยื่อเราเดี๋ยวปลาพอดี
ไม่เป็นหยัง
นะครับ ไซส์สวยเลยนะครับ กัดเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายจำนะครับบายนะเป็นหนึ่งครับ นะครับ Big.B ครับผม
Big.B
ตัวเบ็ด ห้าโอ นะครับอ่า ตัวนี้เป็นตัว test นะผมเอาลองมา test ดูกับน้าลงนะครับผมได้ผลเลยครับกับสภาพหมายนะครับน่ามีชะโดมากเลยนะครับดูดิ
อืม
ตื้อไปตื้อมาครับ
เทเชโด
ช่อนกัดเชื้อเลยโอเคฝากผลงานด้วยนะครับผม สายที่งัดมาครับตองหนึ่งสติ๊กกี้บายนัดเป็นหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวโชว์อีกรอบกัน Big.B ครับเหยื่อใหม่จากค่ายจ้ำใบนัดเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ โอ้โหช่องสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มีที่ยืนตีหรือเปล่าเนาะ ครับ อุ้ย ลองดูตรงนี้ครับ Big.B โอ้ยดันน้ำดันน้ำโอ้โห ดันน้ำใส่นับไม้แรกเลย โอ้โห มีตัวมีตัว อืม ชะโดนะครับผม ยังดันอยู่นะครับ เดี๋ยวโดนยันได้ เช็คเบรกกัน อืมไปไหนแล้วเนาะ โดน ไหนแล้วเนาะ โดนโดนแล้วโดนแล้ว มาลงมาลง ชะโดชะโด ติดแล้วมั้งเนี่ย โอ้กัด Big.B นะครับ โดนแล้ว มาลงอุ้ยขาด อุ้ยขาด มาลงอุ้ยขาด ขาด
เฮ้ยคลิปหลุดคลิปอ้าคลิปอ้า
โอ้ผมว่าแล้ว
คลิปอ้า
โอ้โห
คลิปงางเลย
มีเสียดายเดี๋ยววะ ผมดันมันเกินไปเมื่อกี้ ผมคล้ายเบรกเลยดิ โอ้โห
คลิปงางไปเลยวะ
โอ้โหเสียดายมากครับดูดิ จิบง้างไปเลย นี่ครับ อืม เสียดายมากเลยครับผม กว่าจะกัดได้นะครับนะครับผมเดินมาจากนู่นนะครับแล้วมาตื้ออยู่ตรงนี้ครับ ทีแรกก็ดันน้ำใส่นะครับ โอ้โห เรียบร้อยดี กระปอมบีผมไปละ โอ้เสียดายมากครับ โอ้ยน่าสู้ โดน โดนโดนแล้วครับไอโด ไอโดแน่นอนไอโด โอ้ ไซส์ไม่ใหญ่ครับไอโดป๊อก กัด Big.B นะครับ โอ้ โอ้โห กัดแล้ว ครับ ไซส์ประมาณโลกว่านะครับ กัดกลางคลองเลยนะครับผม ก็คือตรงนี้น้ำมัน น้ำลงนะครับ ครับ กัด Big.B นะครับผมเหยื่อตัวใหม่จากค่ายจ้ำใบนะเป็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้โชว์ดีๆก่อนเดี๋ยว เพิ่งดิน นะครับผม Big.B ชะโดป๊อกนะครับผมโลกว่า ก็คือวันนี้นะครับ เอาเหยื่อใหม่มา test นะครับ นะครับ Big.B เหยื่อใหม่จากค่ายจ้ำใบนะเป็นหนึ่งครับ เหมาะมากๆเลยครับกับชะโดนะครับเพราะว่า ไอ้ Big.B ตัวนี้ครับเป็นงานชะโดโดยเฉพาะนะครับไปช่อนใหญ่ๆก็ได้นะครับผม โอเคฝากผลงานด้วยนะครับผม Big.B ตัวเบ็ด ห้า โอ เรื่องชะโดนะครับผมไว้ใจได้เลยครับ Big.B ครับ สุดยอดครับ